อินเทอร์เน็ตฝั่งฝรั่งกำลังมีดราม่าครั้งใหญ่ คือมันก็ไม่ได้เพิ่งทะเลาะกันหรอกนะ แต่ว่ามันแค่ตีกันมาหลายปีแล้ว แล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่เสร็จเลย ฝั่งหนึ่งคอยนั่งบอกว่า อีผู้ชายน่ารังเกียจสารเลว ฝั่งหนึ่งบอกว่าอีผู้หญิงน่ารังเกียจสารเลว ฟังดูเหมือนเด็กอนุบาลตีกันหรือเปล่า ใช่ มันโง่อย่างนั้นเลย คือมันเริ่มมาตั้งแต่สมัยยุค Me Too Movement ซึ่งก็เป็นเรื่องดีอะนะปัญหาคือมีผู้หญิงบางกลุ่มในยุคนั้นคลั่งมากเกินไป แล้วก็พาลมาเกลียดผู้ชายทั้งหมดเลยใช่ผู้ชายทุกคนทั้งหมดเลยรวมถึงผู้ชาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย นี่ทำให้เขาติดอยู่ใน echo chamber ของโซเชียลมีเดียในที่ที่เขาไม่สามารถได้ยินอะไรนอกจากความชั่วของผู้ชาย ว่าผู้ชายกดขี่ผู้หญิงยังไงบ้าง ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงยังไงบ้างชายชั่ว ผู้ชายชั่ว ผู้ชายชั่ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวัน เจ็ด วันต่ออาทิตย์สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปีช่างเป็น hobby ที่ สุขภาพจิตดีเหลือเกินแน่นอนนี่จะไม่สร้างปัญหาแม้แต่นิดเดียวในอนาคต คือการเป็นเฟมินิสต์มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะ การเรียกร้องสิทธิของผู้หญิงไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มกลายเป็นว่าเกลียดผู้ชายทั้งโลกเนี่ย อันนั้นก็เริ่มไปไกลเกินไปแล้ว แต่ได้ทุกอย่างก็ตรงไปตามแผนของอัลกอริทึม ปรากฏการณ์นี้ทำให้ผู้ชายหลายคนรู้สึกเหมือนโดนโจมตี เพราะเขาโดนโจมตี ใช่ซึ่งก็ไม่แปลกใจ ถ้าคุณได้เห็นสิ่งที่เฟมินิสต์หัวรุนแรงพูด คุณก็จะไม่แปลกใจ พอโดนด่าปุ๊บผู้ชายที่อยู่ในโลกออนไลน์ตลอดเวลาพวกนี้ก็เริ่มเกลียดผู้หญิง แล้วก็เริ่มเกลียดทุกอย่างเกี่ยวกับสิทธิและความสุขของผู้หญิง
ว้าว ใครจะไปคิด ถ้าคุณด่าใครมากๆ เขาจะเกลียดคุณ
ไม่อยากเชื่อแม้แต่นิดเดียว คราวนี้มันเลยเกิดวงจรที่แย่ลงเรื่อยๆของสงครามปาขี้ระหว่างสองฝ่ายนี้
ผู้หญิงเลวผู้ชายเลวผู้หญิงเลวผู้ชายเลว
ช่างศิวิไลเหลือเกิน สุดท้ายสิ่งที่เราได้คือ คนขัดแย้งกัน คนเกลียดขี้หน้ากัน สังคมแตกแยก มนุษยชาติแพ้อัลกอริทึมชนะ เราเจ้าของบริษัทโซเชียลมีเดียชนะเพราะมีแต่คนนั่งตีกันในโซเชียลมีเดียเขาเพราะฉะนั้นเชื่อเถอะจะผู้หญิงจะผู้ชายมนุษย์มันห่วยนั่นแหละเลิกตีกันมันไร้สาระไร้ประโยชน์ตอนนี้เจอก็ทำหมี่ผัดผักกระเฉดอืมอร่อย